ปุ่มสตาร์ท แกะออกมาทำความสะอาดได้นะครับ หน้า contact มัน ถ้ามันไม่ละลายจนถึงขั้นที่เนื้อมันยุบหายไปไหนเนี่ย มันทำความสะอาดได้ ส่วนสต็อปเบรก ถ้าเป็นสต็อปเบรกหน้าก็แกะคล้ายๆกันทำได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นสต็อปเบรกหลังก็ถอดได้นะครับ เอานิ้วกด ปลดล็อกมันมาแล้วก็ดึงออกนะครับ แต่ถ้าเป็นใน PCX เนี่ย จะเรียกว่าสวิตช์ช่วยสตาร์ทนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เบรกหลัง คือหลักการ ทำงานเหมือนกันนะครับ คือไฟเข้า ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ไฟผ่าน พูดง่ายๆคือเวลามันทำงานก็คือต่อหน้า contact เชื่อมต่อกันนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปหา พวก รีเลย์นะครับ ไฟเข้าไฟออกเฉยๆ ถ้ามันเกิดการสกปรกนะครับ ไฟผ่านไม่ดีนะครับ มันก็ส่งผลให้การสตาร์ทนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง คือไฟมันเดินไม่สะดวกนะครับ รีเลย์ต่อบ้างไม่ต่อบ้างแบบนั้นนะครับ ถ้าถอดออกมาแล้วมัน ไม่ได้ขาดไม่ได้หักนะครับ เราก็ทำความสะอาดแล้วก็ดัดให้มัน กดมากขึ้นนะครับ นี่นะครับคือหน้า contact มันทำความสะอาดด้วย